บทนี้เนี่ยผมจะ ใช้ Watcher นะครับตาม example ของ Vue เลยนะครับ แล้วก็จะมี add library ตัวหนึ่งเข้าไปใน Nuxt ด้วยนะครับ ชื่อว่า lodash นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า คืออะไร นะครับ ก่อนอื่นคือเราจะไปดูที่ vuejs org นะครับ ไปดูที่ guide นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูเรื่อง Watcher นะครับ compute properties and watchers นะครับ เราก็มากดที่ watcher นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่เขาต้องการทำเรามาดูสุดท้ายก่อนแล้วกันเขาบอกว่าเวลาเราพิมพ์คำถามเนี่ย hello world เนี่ย สังเกตว่ามันจะยัง บอกว่า typing อยู่นะครับ ตรงนี้ typing อยู่ผมยังพิมพ์อยู่นะฮะ นะผมยังไม่หยุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมหยุดนะครับ ประมาณครึ่งวินาทีเนี่ย ตัวนี้มันถึงจะ bounce ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือจะพยายามทำสิ่งนี้กันตามตัวอย่างของเขาเลย แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่าง ก่อนอื่นเนี่ย เราจะไปดูที่เรา episode 1 เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมจะลบ template ของผมทิ้งหมดเลยใน pages เหมือนเดิม แล้วก็สร้าง template เปล่า พร้อมกับ div element ที่เป็น root 1อัน นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเอาตัวเนี้ยของเขามาใช้นะครับ ซึ่งผมเซฟปุ๊บ ผมก็จะต้องดูก่อนว่าตัว example ของเขาเนี่ยเขามี v model ชื่อว่า question นะ ผมก็จะไปตั้ง data ของผมนะครับ return question ออกมานะครับ ยังไม่มี นะครับ แล้วก็ answer นะครับ ผมตั้งว่ายังไม่มีก่อน นะครับ เสร็จปุ๊บ เวลาเรากลับไปดูที่ result ของเราใน port localhost 3000 นะ ask yes no question เราก็จะมีกล่องขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนของเขา เพราะว่าผมยังไม่ได้เพิ่มอะไรเพิ่มธีมอะไรเข้าไป ผมขอ break หนึ่งทีแล้วกัน จะได้ เหมือนของเขาเลย นะครับ เหมือนไหม น่าจะคล้ายๆละ อ๋อ เขามี answer อยู่ answer I cannot give you answer to this question นะ until you ask a question นะ ผมแก้ answer ของผมเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเหมือนของเขาแหละนะครับ ask a yes no question ถ้าผมพิมพ์เนี่ย ตัวเนี้ยผมอยากให้มันเปลี่ยน แล้วรอจนกว่าผมจะหยุด พอผมหยุดปุ๊บ มันถึงจะตอบคำถามผมนะครับ สิ่งที่เขาใช้เนี่ย เขาก็บอกอยู่ว่า ตรงนี้นะครับ มันจะใช้ lodash นะครับ เนี่ยมี rich ecosystem นะครับ of Ajax library อะไรอย่างเงี้ยเขาอธิบายอยู่นะครับ บอกว่าเราก็ไปสามารถ import ของเขามาใช้ได้ ตรงนี้เขาจะใช้ axios กับ lodash นะฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะ add library เข้าไป 2 ตัวนะครับ เราจะมา stop server กัน นะครับ ผมจะ run npm install -s นะครับ lodash อันนี้คือลงแค่ lodash นะฮะ บางคนใช้ yarn ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะลบ s ตัวเนี้ย ถ้าเราใส่ปุ๊บ มันจะใน package JSON ของเรานะครับ มันจะใส่ตรงนี้ให้ด้วย ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย มันจะไม่ขึ้นตรงนี้ มันจะ install ลงไปใน node module เปล่าๆ เฉยๆเลยนะครับ แต่ไม่มา add ตรงนี้ให้ ทำให้เวลาคนเอาโปรเจกต์เราไปใช้ต่อแล้ว run npm install เขาก็จะไม่ได้โดน lodash ไปใช้นะครับ ต้องอย่าลืมว่าต้องใช้ลบ s ถ้าเรา save ลบขีดขีด save dev นะฮะ มันจะรันเข้ามาในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาแค่ตรงนี้ก่อน แล้วก็สำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์นะฮะ i ลบ s แล้วก็พิมพ์ axios อย่างนี้ก็ได้นะครับ i เนี่ยย่อมาจาก install นะครับ บางคนบอกว่าเราลงหลายๆ library ได้ไหมก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆเลยก็ได้ความจริงแล้วนะครับ ผมพิมพ์แค่นี้จะได้ลง axios ด้วย Npm run dev นะครับ เพราะว่าเราลงเสร็จแล้วผมก็จะ start server นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่พอร์ตเมื่อกี้ axios เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ โอเค มาดูที่ตรงนี้ ตรงนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาบอกว่าเขาจะเพิ่ม watch เข้าไปนะครับ ตอนที่ watch เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ question เนี่ยเปลี่ยนนะครับ มันจะมี new question กับ old question เด้งเข้ามาใน watch นะครับ ซึ่ง question ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนตอนไหน มันจะเปลี่ยนก็ตอนที่ input ของเราเนี่ย ตัวนี้คือช่อง text box ของเรา ซึ่งช่องนี้ของเราเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพิมพ์มันเนี่ยมันจะเปลี่ยน ฉะนั้นมันจะมี new question กับ old question เด้งเข้ามานะครับ เขาก็จะ set this answer บอกว่ารอ รอไปก่อน พอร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 อเสร็จปุ๊บ เขาก็จะไป call ฟังก์ชันชื่อ debounce get answer ซึ่ง debounce get answer เนี่ย มันคืออะไร มันคือฟังก์ชันของ lodash นะฮะ ต้องไปอ่านนะว่า debounce คืออะไร การ debounce ก็คือมันจะรอตามเวลาที่เราขอแล้วค่อยไป call ฟังก์ชันที่เราขอนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น delay เป็นการ delay ฟังก์ชันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งไอ้ฟังก์ชัน debounce get answer เนี่ย มัน call ตอน created นะครับ ตอนที่ element เราถูกสร้างไอ้ตอนที่ vue instance เราถูกสร้าง พูดผิดนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง เราจะใช้มันยังไง ก่อนอื่นผมจะเริ่มจาก created นะ เป็นฟังก์ชันที่ต้องเขียนอันที่ 1 นะครับ ก็เราจะเป็นน่าเข้าใจว่าต้องอยู่ข้างบน created นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ vue instance เราถูก created อันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในบทที่ 3 มั้งนะครับ เป็นเรื่อง vue instance นะ เราจะเซตเหมือนเขาเลยนะครับ this debounce get answer นะครับ อันนี้เซตเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่เรายังไม่รู้อย่างหนึ่งก็คือ underscore เนี่ยมันคืออะไรไอตัว underscore เนี่ยมันคือ lodash นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน Lodash นะ ไอตัวนี้คือ lodash แล้วมันก็จะมีฟังก์ชัน debounce ต้องไปดู documentation นะ เรา search นี่ debounce นะครับ เนี่ย debounce call ฟังก์ชันนี้นะ รอก่อนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรา ตอนนี้มันจะขึ้นว่า error คือ underscore เนี่ย lodash is not defined นะฮะ เราก็จะต้อง import นะครับ พอเรา import เสร็จปุ๊บ มันก็จะ หายไปนะครับ ต่อมามันจะขึ้นปัญหาต่อมาคือ expected a function นะฮะ expected a function เพราะว่าไอ้ get answer เนี่ยเรายังไม่ได้เขียน นะครับ แล้วก็ นะครับ ตัว get answer ของเขาเนี่ยอยู่ใน method นะครับ เราก็จะ ไล่เขียนเหมือนของเขาเลยนะครับ ก็ method get answer copy มาดีกว่า นะครับ แต่การที่ผม copy มาเดี๋ยวคนจะงงว่า ผมไม่ได้อธิบายนะครับ ผม copy มา ผมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอไปใหม่มาดูนะครับ method นะครับ มี method ผมจะเขียนฟังก์ชันชื่อ get answer นะฮะ แบบนี้ เป็นฟังก์ชันนะครับ สิ่งที่เขาทำอย่างที่หนึ่งคือเขาบอกว่า ไปเอา question index of question mark มาหน่อย ถ้าไม่มี question mark เขาจะ return บอกว่า question usually contain a question mark เพราะว่า นี่คือคำถาม ask a yes no question เขา expect ว่า question เนี่ยจะต้องตกลงท้ายด้วยเครื่องหมายคำถามเสมอ นะครับ นั่นคือจุดที่ 1 จากนั้นเราจะเขียนตามเขาเลย if this dot question dot include นะครับ อันนี้เขาใช้ index of question mark ผมเอา dot include question mark แล้วกัน นะครับ เราจะ return ถ้าไม่มี question mark สิ ถ้าไม่มี question mark เรา return ว่า เราจะทำเหมือนเขาคือเอาอันนี้เข้ามานะครับ เขาจะบอกว่า this dot answer ของเราเนี่ย คือ question usually contain a question mark นะครับ นี่คืออันที่ 1 ฉะนั้น assume ว่าตรงเนี้ยมัน debounce มันจะ call มาที่นี่ละ นะครับ เพราะเรามีฟังก์ชันชื่อ get answer ละ จุดต่อไปที่เราต้องทำก็คือ เราจะทำ watch เหมือนของเขานะครับ เขาบอกว่า watch เนี่ย Watch ผมไว้ข้างบนนะ ผมต้องการจะ watch question ของผมนะครับ ผมพิมพ์เอา จะได้อธิบายไปเรื่อยๆด้วยนะครับ watch question นะครับ ไม่ใช่สิ new question แล้วก็ old question อย่างนี้นะฮะ ผมจะ watch question ทุกครั้งที่ watch เนี่ยมันจะมี new กับมี old เข้ามาทุกครั้งที่ question มันเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะบอกว่า ถ้า watch แล้วเนี่ย ผมจะเปลี่ยน text answer ผมเนี่ยบอกว่ากำลังรออยู่นะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ครับเริ่มปิดเสียง เมื่อไหร่ก็ตามที่ user หยุด user พิมพ์ทุกครั้งเนี่ย ผมจะ debounce วันหนึ่งมันจะมา call ฟังก์ชัน debounce ก็คือฟังก์ชันที่เราเขียนอยู่ใน created คือฟังก์ชันนี้ this.debounce ฮะคือฟังก์ชันนี้สองคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัวนี้ถูกแก้เราจะ call นี่ เมื่อเรา call อันนี้เนี่ย มันก็จะรอ5 500 millisec แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันรอเสร็จ มันจะมา call get answer นะครับ ถ้า user ไม่หยุดพิมพ์ภายใน 500 millisec ตัวเนี้ยก็จะไม่มีวันถูก call นะครับ ลองดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมนะครับมาดูตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นอ๋อ unnecessary return statement ตรงนี้ไม่ต้อง return มันเรื่องมากนิดนึงฮะแล้วก็ใน warning มันขึ้นมาบอกเมื่อกี้มันมี warning แต่ช่างมันก่อนนะครับ refresh นะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมพิมพ์เนี่ย ถ้าผมไม่หยุดเนี่ย มันจะขึ้นบอก waiting for you to stop typing พอผมหยุดปุ๊บ มันจะบอกว่า question usually contain a question mark นะครับ อันนี้คือจุดที่ 1 คือเสร็จไปละนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมา call นี่ แล้วก็รอ 500 millisec แล้วก็ call นี้ พอ call นี้เสร็จปุ๊บ answer มันก็เลยเปลี่ยนเป็น end with a question mark แต่คราวนี้ถ้าเราใส่ question mark ไปหนึ่งตัวจะมีปัญหา เพราะมันจะขึ้นมันไม่มี condition ที่เรายังไม่ได้ทำเกี่ยวกับไม่มี question mark อยู่นะครับ เราก็จะมาทำกันนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเขาบอกว่า answer เนี่ยไปเซตว่าเป็น thinking ก่อน อย่างที่ 1 เขาเซตเป็น thinking เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไป call API ชื่อ yes no what the fuck นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็วิธีการ call ของเขาก็คือเขาบอกเขาใช้ axios นะครับ เราเพิ่งลง library ไปตอนเริ่มนะฮะเราก็จะ call API ตัวนี้นะครับ พอ call เสร็จปุ๊บ มันก็จะเอา response เนี่ย response ออกมา มันจะได้ response ออกมา แล้วก็มา set response.data.answer เนี่ยเข้าไปใน answer ของเรา นะครับ ถ้า error เนี่ยเขาก็จะเซตว่า error could not reach API นะครับ เราก็จะทำเหมือนเขาเลยนะฮะ เราจะบอก axios dot get นะครับ นี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็น promise axios เป็น promise นะฮะเราก็จะ dot then พอเรา dot then ปุ๊บ เราสามารถ log response ออกมาดูได้นะ res ของผมคือ response ซึ่งผมจะไม่ log ผมจะบอกว่า this dot answer เท่ากับ lodash dot capitalize นะครับ เอาไป capitalize ทำเหมือนของเขานะครับ แล้วก็ res dot data dot answer นะครับ แล้วถ้ามัน error เนี่ยผมก็จะ dot catch ตัวนี้เป็น error นะฮะ ทำเหมือนของเขาก็คือเอา นะครับทำแบบนี้ก็คือ this dot answer ผมก็จะเอา error มาแปะอย่างนี้ สังเกตว่าเขาไม่ได้ใช้ this นะเขาใช้คำว่า vm สังเกต vm answer กับ vm answer ตรงนี้นะ เนื่องจากว่าเขาใช้คำว่าฟังก์ชัน พอเขาใช้คำว่าฟังก์ชันเนี่ย scope ของ this ที่อยู่ในเนี้ยมันเปลี่ยนไป คนเขียน JavaScript หลายๆ คนจะงงสำหรับ มือใหม่แรกๆนะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้คำว่าฟังก์ชันเนี่ย this ตัวเนี้ย scope เนี่ยมันอยู่แค่ฟังก์ชันนี้ this ตัวนี้มันคือของฟังก์ชันนี้ ถ้าเราต้องการ scope ของที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เราต้อง assign variable ตัวหนึ่งมาชี้ที่ this ของตัวเองไว้ก่อน แล้ว this ตัวเนี้ยจะ refer มาถึงตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ vm ตัวเนี้ยเวลา dot answer มันก็จะ refer มาที่ dot answer ตัวนี้ นะครับ คนเขียนอาจจะงง แต่ถ้าเขียนเป็นแบบอย่างนี้แบบของผมนะที่เป็น shorthand function เนี่ย shorthand เนี่ยสามารถใช้ this ข้างในได้เลย นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะฮะ อันนี้คือ ผมก็ พยายามเขียนแล้วก็ให้อ่านง่ายก็คือใช้คำว่า this ได้ นะครับ อาจจะงงหน่อยตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลองรันดู เกิดอะไรขึ้น axios is not defined นะครับ เราก็จะเป็น import axios from นะครับ expect error to be handled Expect error to be handled อ๋อ โอเค ได้ละ เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิด ผมใช้ err นะครับ เสร็จปุ๊บ พอเราพิมพ์เนี่ยตึ๊ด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 พอผมหยุดมันก็บอกไม่มี question mark ผมพิมพ์ใหม่ ผมยังไม่หยุด พอผมหยุดก็ขึ้นเหมือนเดิม พอผมใส่ question mark ปุ๊บ มันก็จะบอก thinking ไป no อย่างเช่นแบบ is this v วิดีโอคูอย่างนี้ แล้วตอบ no ผมใส่ question mark ใหม่ no ทำไมมันไม่ yes สักที yes แล้วนะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าไอตัว API ตัวเนี้ยมันจะ return อะไรกลับมา ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมลองไปแปะในนี้ดูหน่อยสิ นี่ไง ถ้า refresh ไปเรื่อยๆเห็นไหมจะมีตอบ no ตอบ false นะครับ มันจะ random มาให้นะครับ ก็คนทำ API ก็เข้าใจคิดดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่า watch เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ watch เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ question เนี่ยที่อยู่ใน input field ของเราเนี่ยมันเปลี่ยน มันจะเข้ามา call นี้ โดยที่จะมี new กับมี old มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง log ออกมาให้ดูด้วยก็ได้นะครับ new question comma old question นะฮะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาดู console นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมพิมพ์เนี่ย get a b นะครับ a b c นะครับ มันจะบอกว่า new ของผมอะคือ a แล้วก็เก่าของผมคือ ab นะครับ ผมพิมพ์ผมลบทิ้งก่อน new ของผมคือค่าว่างนะครับ ค่าเก่าเมื่อกี้มันคือ abc ผมพิมพ์ตัว a ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าค่าเก่าของผมคือค่าว่าง ซึ่งอยู่ด้านขวามองไม่เห็นนะ ค่าใหม่คือ a ab ค่าเก่าคือ a ค่าใหม่คือ ab นะครับ มันจะเข้ามาที่ watch เสมอ เราสามารถเอาตัวเนี้ยมาใช้งานต่อได้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ทดลองการ install lodash แล้วก็ install axios ด้วยนะครับ บางคนอาจจะงงว่าไอ้2ตัวเนี้ยมัน import อย่างนี้ได้เลยเหรอ การ import อย่างนี้เนี่ยคือการ import ตรงมาจากโฟลเดอร์ของ node module ขออธิบายเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ การเพิ่ม library นะครับ เรามาดูที่โฟลเดอร์ชื่อ lodash ตัว L อยู่ไหน L นะครับ มันจะมา import ที่โฟลเดอร์นี้ เวลาเรา import lodash นะฮะ axios ก็เหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามันไม่มีโฟลเดอร์นี้อยู่ใน node module มันจะ import ไม่ได้นะครับ การที่เราจะมีโฟลเดอร์นี้ได้เนี่ย เราก็ต้อง run npm install นะครับ เมื่อสักครู่ที่เคย run ไป install lodash นะครับ ถ้าเรา install แค่นี้นะครับ ใน package JSON ของเรานะครับ มันจะไม่ขึ้นตัวนี้มาให้นะครับ เราต้อง run -s ด้วย พอลบ s เนี่ย มันจะมาแก้ไฟล์ package JSON ของเราเนี่ยให้มีอันนี้ให้นะครับ คนอื่นที่โคลนโปรเจกต์เราไปก็แค่ run npm install ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็หวังว่าอันนี้จะมีประโยชน์ดูเป็นวิดีโอที่ยาวแล้วก็อธิบายยากหน่อยนะครับ ก็ถ้าติดปัญหาอะไรก็ลองใส่คอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ จะพยายามอธิบายให้ดีกว่านี้ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะอัดให้ใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ